สวัสดีค่ะ น้องเดียค่ะ content creator ของ pantiptv ค่ะ วันนี้นะคะ น้องเดียก็จะพาทุกๆคนไปถามพี่พนักงานนะคะ ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ค่ะ ชิ้นไหนที่ทำให้ชีวิตพวกเขาเขาดีขึ้นมากๆเลยค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้างคะตามน้องเดียกันมาได้เลยค่ะ ค่ะ คนแรกเลยนะคะ น้องเดียก็จะพาไปสัมภาษณ์พี่ต้นแตงนะคะอ่าสวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่ต้นแตงคะระหว่างเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า ชิ้นไหนที่ทำให้ชีวิตพี่ต้นแตงคิดว่าพี่ต้นแตงดีขึ้นคะ
พี่คิดว่าพี่เลือกอาชาเฟอร์นิเจอร์อาชานะคะ สามารถปรับนอนได้ แล้วก็ ปรับนอนได้ แล้วก็นอนเล่นชาร์จแบตไปได้ด้วยนะคะคุณลูกค้าเนี่ยนอนเล่นกับชาร์จแบตไปได้ด้วย แล้วก็นอนได้นั่งได้สบายสบายชิลๆฟังเพลงชาร์จแบตไปด้วย
ค่ะคนที่สองนะคะ เดี๋ยวน้องเดียจะพาไปสัมภาษณ์น้องเวลานะคะ น้องเวลาคะ สวัสดีค่ะหน่อย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่เดียจะถามนะคะ ระหว่างเฟอร์นิเจอร์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทำให้ที่น้องเวลาคิดว่าใช้แล้วชีวิตดีดีค่ะ
ต้องนี่เลยค่ะหม้อหุงข้าวดิจิตอลค่ะ เพราะว่าหม้อหุงข้าวธรรมดาธรรมดาเนี่ยอาจจะทำกับข้าวไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ค่ะเรามีนวัตกรรมที่เรียกว่าหม้อหุงข้าวดิจิตอลสามารถที่จะทำอาหารก็ได้ อุ่นต้มนึ่งได้หมดเลยค่ะ รวมไปถึงอบเบเกอรี่ก็ได้เช่นกันนะคะ ที่ pantiptv มีกันให้เลือกหลากหลายรุ่นมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโตชิบ้าชาร์ปไฮเออร์สามารถมาเลือกสรรกันได้นะคะ เราราคาสบายกระเป๋าอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะมาถึงคนที่สี่แล้วนะคะ เดี๋ยวพามาสัมภาษณ์คุณแอ็กค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะทำไมคุณแอ็กคิดว่าทีวีดีที่สุดนะคะ
อ๋อเพราะว่าทีวีนะครับพอตอนกลับบ้านเนี่ยก็จะได้ผ่อนคลายครับจากปกติทำงานเหนื่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็พอกลับไปที่บ้านเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็มีทีวีมีซีรีส์ดูครับมันจะทำให้ผ่อนคลายแล้วก็ไม่เครียดด้วยครับ
ค่ะ คนต่อไปนะคะ จะพาไปสัมภาษณ์พี่ต้อมนะคะ สวัสดีค่ะพี่ต้อม
ครับ
ค่ะ ระหว่างเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ พี่ต้อมคิดว่ามีชิ้นไหนที่ทำให้ชีวิตพี่ต้อมดีขึ้นบ้างคะ
ส่วนตัวผมก็เป็นเครื่องเสียงนะครับผมเครื่องเสียงครับผมกลับบ้านไปก็คือได้เปิดฟังใช้ชีวิตประจำวันความสนุกกับเพื่อนประมาณนั้นครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ คนต่อไปนะคะ เดียก็จะไปสัมภาษณ์พี่ปอนค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปอนค่ะเอ่อพี่ปอนคิดว่าเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ค่ะ พี่ปอนว่าพี่ปอนมีชิ้นไหนที่ทำให้ชีวิตพี่ปอนดีขึ้นบ้างคะ
เครื่องซักผ้าครับ
ครับเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเมียผมใช้ซักผ้าทุกวันครับ
ค่ะ แล้วก็
ใช่ไอ้ซักง่ายครับสะดวก
สะดวกนะ
ใช่ครับ
สะดวกกับชีวิตพี่ปอนมากใช่ไหมคะ ค่ะบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว
บ๊ายบายครับ
ครับ
ค่ะต่อไปนะคะก็คือถึงตาพี่เดียแล้วนะคะ มาถามพี่เดียดีกว่าค่ะว่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนนะคะ ที่แบบมีแล้วชีวิตดีๆค่ะ
ค่ะสำหรับน้องเดียนะคะ น้องเดียชอบชุดห้องนอนค่ะ เพราะว่าขี้เกียจคิดนะคะ ว่าห้องเราจะเป็นแบบไหนนะคะ น้องเดียก็เลยเลือกที่จะซื้อเป็นเซตชุดห้องนอนไปเลยค่ะ ค่ะจบกันแล้วนะคะสำหรับสัมภาษณ์พี่พนักงานทุกคนนะคะ ว่าชอบชิ้นไหนใช้แล้วชีวิตดีดีค่ะ ค่ะ ยังไงก็ฝาก pantiptv ด้วยนะคะ คิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ คิดถึง pantiptv